โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันในThe Battlecat อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้ทำการอัดเจ้าตัวเกมนี้มาเป็นเวลานานมากๆ เพราะว่ามันมีเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยนะครับทำให้เราไม่สามารถอัดมันได้ แต่ว่าก็ตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นตัวก็กลับมาดีได้นิดหน่อยก็เลยกลับมาทำคลิปให้ทุกคนที่คิดถึงดูกัน ซึ่งผมลืมไปแล้วทุกคนเชื่อไหมว่า EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณ EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะครับ เมื่อกี้เพิ่งเปิดเช็คดูนะ ต้องบอกว่ามีหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเลย ต้องขอบคุณมากๆ แต่ว่าผมไม่สามารถตอบกลับได้ในช่วงนั้น เนื่องจากว่าผมมีอาการ ไอเป็นเลือด ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะรู้ว่าอาการมันหนักมากเลยช่วงแรก <laughs> หยุดเล่นเกมไปประมาณ 9 วัน แต่ว่าผมเองก็ยังเข้ามาเช็คในเกมนะ เพราะว่าผมก็นำกระป๋องไปสุ่มกาชาตามที่ทุกคนบอกเลย สรุปผมไม่ได้ตัว Uber ผมไม่ได้ Uber เพิ่มนะครับ ผมก็ยังมี Uber แค่ 2 ตัว <laughs> ตอนแรกก็ไปสุ่มแล้วคิดว่าน่าจะได้ไง เห็นหลายคนบอกว่าไปสุ่มดูมันได้ตาฟ้าเพิ่มขึ้นโอกาสเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยลองไปสุ่มดูสรุปมันไม่ได้อะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ตัวมาประจำทีมแบบโคตรเยอะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในทีมผมเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง เพราะว่าเคยมีคอมเมนต์น้องคนหนึงเขาบอกว่าอยากรู้ว่าในทีมผมเนี่ยหรือว่าในคลังของผมเนี่ยมีแมวอะไรบ้าง จะได้รู้ว่าต้องอัปเกรดตัวอะไรและจัดทีมอะไร เริ่มจาก <coughs> แมวพิเศษก่อนเลย แมวพิเศษที่ผมมีก็จะมีแมวแชมป้า แซมบ้าแล้วกัน เจ้าแมวตัวนี้เป็นแมวที่น้องใน YouTube บอกมาว่าให้ซื้อแล้วอัพเลเวล 10 ใช้รับเท้านะครับผมก็เลยซื้อมา แล้วก็มีมิสโมเนโกะนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเพราะว่าเป็นแมวผู้หญิงที่น่ารักที่สุดเท่าที่หาได้แล้วตอนนี้ครับ แล้วก็แมวเบอร์เกอร์อันนี้น้องๆบอกว่าให้ซื้อให้หามาเพื่อรับตีน แมวเหรียญนะครับ ก็ไว้รับเท้า แมวนั่งชาน แมวเล็กเล็กแท้งนะครับ แล้วก็เล็กขวาน เล็กอี เล็กนก ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นนะมันใช้ทำอะไรได้นะครับ มาเริ่มที่แมว rare เลยดีกว่า แมว rare ผมได้เจ้าตัวแมวกงล้อมา แมวซาลอน แมวจูราสสิกนะครับ แมวไวกิ้งนะครับ แมวโจรสลัดนะครับ แมวบิชอป แมวหมอดูนะครับ แมวชาแมน แมวแม่มด แมวนักธนู แมวนักดาบ แมวมือปืน แมวกระป๋อง แมวขาล็อก แมวพลังจิต แมวองค์เมียวจิ แมวคนตัดไม้ แมวโลเวอร์ แมวมาทาดอร์ แมวบูตึงนะครับ อันเมื่อกี้เป็นแมว rare นะ ต่อไปเป็นแมว super rare ที่เรามีในทีมนะครับ ก็จะมีแมวเนิร์ดครับ แมวโคทัตสึครับ แมวนักว่ายน้ำนะครับ แมวโพธิสัตว์ครับ แมวจูเลียตครับ แมวเครื่องปิ้งขนมปังครับ แมวโตคลื่นครับ แมวค้ำถ่อครับ แมวนักกล้ามเล่นทองครับ เอ้ยแมวทองนักกล้ามนะครับ แมวอาชีวะจบใหม่ครับ แมวขุดเจาะครับไททันล้างสมองครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวแมว Uber Super Rare ก็จะมีแมว Super Galaxy Cosmo ครับ แล้วก็นักสืบโรเวอร์ ตัวนี้ราคา Uber ของผมนั้นแพงมากจนไม่สามารถจับต้องได้ ก็เลยยังไม่ได้ใช้แน่นอน 100% ตอนนี้ครับ เพราะว่าผมลองอัพแร่จนถึงเลเวล 8 มันก็ตันแค่ 5,500 แต่ค่าเรียกมัน 1,850 นะครับ เจ้าตัวแมวนกกระเรียน หรือแมวคอสโมนั่นแหละ เงินไม่พอ เดี๋ยวจะเอาตัวที่ตัวเองอัปเกรดไว้เยอะๆขึ้นไปครับ บางตัวผมยังไม่ได้อัปเกรดไง จากที่ทุกคนดูไปมีแมวตัวไหนที่เหมาะกับการเอาเข้าทีมผมบ้างก็บอกกันมานะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ แล้วก็ได้ตัวมาไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไง ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อย เพื่อเป็นเขาเรียกนะวิทยาทานเหรอ เพื่อเป็นบุญ เป็นบุญแก่ตัวข้าพเจ้า จบแล้วนะ หมดแล้วปะแมวที่จะเอาเข้า หลังจากที่ผมอัปเกรดเจ้าตัวแมวจุดครบนะครับ ก็ได้รับอันดับผู้ใช้ 300 เลยเหรอ อุ้ย XP อ๋อ จัดไป อะไรเนี่ย แพ็คความก้าวหน้า เฮ้ย มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ครับ พี่เติมเกมเลยครับ ใจเย็นนะครับน้อง บางคนเติมไปเป็นโหหลายบาท ก็ใช่ว่าจะได้ตัวดี วันนี้เรามาอยู่กันกับด่านฝรั่งเศส นี่มีเทศกาลสมบัติด้วยนะ จัดไปเลยครับ ฝรั่งเศสประเทศแรกในการตีของเราในคลิปนี้ ไหวหรือเปล่า เรียกตัวรับเท้าออกมาก่อนครับ นี่ตอนนี้ผมอัพเจ้าตัวแมวซาลอนกลายเป็นแมวปารีสมาแล้วนะครับ ใช่ว่าแมวซาลอนว่าที่น้องๆหนูๆหลายๆคนบอกผมว่าให้อัพนะครับพี่มันเก่ง ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันป่ะนะครับ แต่อัพแล้วนะ เอาแล้ว <laughs> เอ้ยมันก็แรงอยู่นะ ทำไปเล่นไป ก็ตบทีเดียวบ้านแตกได้ปะไม่ได้ไม่ได้ พูดถึงการอัปเกรดเพิ่งนึกได้ว่าผมอัปเกรดฐานกับทุกอย่างจนตัน เพื่อเอาไปแก้แค้นไอ้หมีดำที่ทุกคนบอกอะแต่ตอนนี้ยังรอไปก่อน เดี๋ยววันนี้แหละเราจะไปแก้แค้นกันทุกคนไอหมีดำคลิปที่แล้วทุกคนจำได้ไหมครับที่ว่ามันทำบ้านเราพังอ่ะเพราะมันตีแรงมาก หลายคนบอกว่าพี่ครับปืนป้อมปืนยิงทีเดียวตายใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเอาป้อมปืนไปยิงมันกันคลิปเนี้ยดูซิว่าเราจะชนะมันได้ไหมประเทศต่อไปที่เราจะทำการตีนี่ก็คือประเทศเยอรมนีเป็นแก้วเบียร์ แก้วเบียร์รู้สึกว่าถ้าผมเก็บสมบัติในอันนี้ได้ผมก็จะเรียกแมวได้เยอะขึ้นเอ้ยเร็วขึ้นใช่ไหมต้องโดนแล้วจังหวะเนี้ยฝั่งตรงข้ามยังไม่มีตัววือหวาออกมาเลยนะครับก็ยังปล่อยตัวแบบปกติธรรมดาบ้านๆตัวสีขาวต้องเจออะไรเงี้ยผมจะปล่อยแมวค้ำถ่อเพราะว่าหลังจากที่ไททันมันราคาแพงใช่ไหมทุกคนแมวค้ำถ่อเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าดีมากในตอนนี้จริงๆเรื่องราคาไม่แพงแถม damage ผมว่าแรงอยู่นะแมวค้ำถ่อพอได้เลยครับเนี่ย แรงพอควรอยู่อันนี้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับถ้าไม่มีตัวออกมาช่วยนี่ผมคิดว่าเยอรมนีไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอดโอ้โหแล้วแบบแมวผมประชิดบ้านขนาดนี้ยกเลิกได้เลยครับชัยชนะของเยอรมนีพังแน่นอนร่วงครับนี่เรายังมีก๊อก2นะครับเรายังมีการยิง missile ออกไปได้อีกนะเลเซอร์จากฐานเรานะครับยิงได้แบบทะลุฐานฝั่งตรงข้ามอะดูดิระยะโคตรไกล <laughs> เรียบร้อยครับชนะแล้วเยอรมนีเฮ้ยมัน easy ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าด่านยังไม่ยากไงเดี๋ยวรอแบบนานๆไปด่านก็จะยากขึ้นครับอันนี้เป็นเดนมาร์กด่านหนึ่งนี่ใช้ค่าเข้าประมาณ50เลยนะแพงมากเฮ้ยเดนมาร์กนี่มันเอาอีกแล้วเหรอคลิปนั้นมันก็ชีเปลือยรอบนี้ก็ชีเปลือยอีกแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ประเทศเขาจริงๆโอเคเราเรียกแมวรับเท้าออกมาเยอะแล้วครับเตรียมตัวเรียกเจ้าตัวแมวทำ damage เราออกมาได้เลยนี่ แมวสปารีสของเรานั่นเอง อัพจน10อะครับ ก็จะวิวัฒนาการร่างไปอีก ผมบอกเลยว่าเราไม่ได้แตะต้องไททันมานานมากนะ เอ้ย นี่ลืมแมวตัวนี้ได้ไง เพิ่งอัพมาจนเวล10ครับ จากแมว surfboard ที่ทุกคนเห็นโคตรเท่ กลายเป็นเจ้าตัวแมวนอนบนแพโคตรเน่า เรียบ อุ้ยช้างสารมา จะโดนช้างตบตายไปเนี่ย ไม่หรอก เจอปืนเลเซอร์ยิงช้างกระเด็นหมดผมบอกเลย นี่สะดุ้ง สะดุ้ง ช้างสะดุ้ง โอ้ยช้างตีช้าครับ ตีแล้วก็ยืนนิ่งนานเลยกว่าจะตีทีนึงอ๋อตีช้าแต่ว่าพี่แกตีแรง ตีทีสะเทือนครับ แต่ก็เท่านั้นอะโอ้โห ไม่ได้ใช้นานมากไททันออกมาเลย คิดถึงมาก ตั้งแต่ที่ราคามันขึ้นมาเป็น 1,900 ผมก็ไม่ได้ใช้อีกเลยไททัน แพงเกินไม่ไหว ตอนแรก 1,300 พอไหวครับ พอ 1,900 นี่พอเลย 1,300 ยังพอทนครับ 1,900 นี่พอเลย เอาละจังหวะนี้ 4,000 ละเรียบร้อยครับ เสร็จละเดนมาร์กนี่ อุ้ย อะไรเนี่ย เครื่องคิดเงิน โอ้โห เอ้ย นอร์เวย์เหรอ นอร์เวย์ใช้แค่34เหรอ ทำไมเดนมาร์กมันเก็บมาตั้ง50อะแพงเกิน ดูอย่างนอร์เวย์ดิเก็บแค่30กว่าเองผมลืมไปว่าเราต้องเอาตัวรับเท้าไปให้โมเนโกะด้วย ผมไม่ค่อยเห็นตัวเหล็กเลยอะทุกคนบอกว่าโมเนโกะเก่งกับตัวเหล็กใช่ไหมครับ เล่นมาในตัวสีชมพูก็ยังแทบจะไม่เจอนะทุกคน ตัวเหล็กนี่ไม่ต้องถามหาเลยอะเจอน้อยมาก ทุกคนแมวซาลอนที่ทุกคนบอกว่าตีเร็วใช่ตัวเดียวกับที่ผมเล่นอยู่ปะเนี่ย หรือว่าคนละตัว หรือผมเข้าใจอะไรผิด อ่านข้อความอะไรผิดปะทำไมรู้สึกเหมือนไม่เหมือนที่ทุกคนคอมเมนต์กันมาเลย เรียบร้อยถึงหน้าบ้านแล้วนะจ๊ะ อันนี้ผมใช้เร่ง speed ความเร็วมานะ เพราะว่าอยากให้ด่านมันจบไวทุกคนจะได้ไม่ต้องดูนานไง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีกลับไปแก้แค้นเจ้าตัวที่เคยทำให้เราแพ้ด้วย เจ้าตัวหมีดำ เพราะงั้นก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ อันนี้ขาดอีกแค่พลังงานเดียวเราก็จะเล่นได้แล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งทุกคนมาครับสหราชอาณาจักรประเทศสุดท้ายของคลิปนี้ที่เราจะทำการทำให้เขาสะเทือน เพราะว่าเราหมดแล้ว หมายถึงพลังงานเราหมดแล้วครับ แต่ว่าด่านหมีที่เราจะไปสู้เนี่ยมันไม่ใช้พลังงานเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปลองสู้ดู เอาจริงผมกะแค่ว่าชนะหมีได้ก็เอาแล้ว เพราะอย่างอื่นผมไม่คิดว่าจะชนะได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเจ้าตัวคอสโมคอสเมอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาออกเลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เอา Uber ราคา 4,000 มายังดีสักกว่าครับ ตัวนั้นได้ใช้แน่นอน แต่เจ้าคอสโมนี่ไม่ได้ใช้แน่ มันแพงเกินครับ ราคามันอัพไปสูงเกิน ผมเลยไม่สามารถแตะถึงได้ 5,800 คือผมอัพจนเลเวล 8 อะแรกผมอะมาได้แค่ 5,500 ไม่ไหว เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำการเก็บสมบัติกันสักหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะได้มาทำการอ่านคอมเมนต์ที่เราไม่ได้อ่านด้วย เพราะว่าตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลผมก็ไม่มีเวลาได้อ่านคอมเมนต์เลยทุกคน อยู่ในการพักฟื้นร่างกายอยู่นะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราออกมาแล้วเราก็จะมาทำการอ่านคอมเมนต์กันนิดนึง เอาจริงผมก็คิดถึงทุกคนแหละ เฮ้ยช้างสารเก่งนะก็เนี่ยเจอปืนเลเซอร์ เก่งเกินไปอะบ้างเราอะมันเก่งต้องเจอปืนเลเซอร์ครับ ไม่งั้นไม่ไหว เรียบร้อยครับสหราชอาณาจักรโดนเราไปแล้ว อย่างที่บอกไป ตามที่บอกไปเลยนะครับ เอ้า มันอัปเดตใหม่ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ เรามาตีเจ้าตัวอะไรนะหมีดำกันสักนิดนึงเอาคืนเอาคืนหน่อยรอบที่แล้วผมแพ้มันผมจำได้รอบนี้เราจะไม่แพ้เราต้องระวังไว้แค่ว่าไอ้ตรงเนี้ยแม่งเป็นพื้นที่อันตรายเดี๋ยวไอ้หมีดำจะมานะเราต้องเตรียมตัวอัพแร่ไว้เลยเฮ้ยผมลืมเอาอูเบอร์อีกตัวหนึ่งมานะเดี๋ยวรอแป๊บนึงไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้เนี่ยตัวดีเลยนะครับเดี๋ยวหลายๆคนบอกว่าอะไรนะพี่เจอจิงโจ้พี่ตกใจทำไมครับผมเนี่ยเจอจิงโจ้ใช้จิงโจ้ฟาร์มตังทุกคนครับน้องรักน้องรักก็ดูสิครับว่าสิ่งที่พี่เจอจิงโจ้มันเป็นยังไงน้องเจอจิงโจ้น้องไว้เก็บตังค์สำหรับพี่มันเอามากระทืบเนี่ยไหมมากระทืบฝั่งพี่ตายเละเลยใช้พี่เก็บตังค์ยังไงวะดูดิมันต่อยโมเนโกะต่อยแมวค้ำถ่ออะไรคือกระเด็นหมดเลยนะมีแต่ไททันแหละที่เอามันอยู่อะตรงเนี้ยเนี่ยมีแต่ไททันแหละที่อยากเนี่ยที่เอามันอยู่อะเนี่ยมีแต่ไททันเนี่ยแหละที่เอามันอยู่อะไททันเนี่ยแหละตัวดีเลยในการฆ่ามันอะเนี่ยตันได้ 5,500 เสียดายเนาะ แต่ว่าไททันก็จะแพ้หมีดำนั่นไงผมว่าละเฮ้ยจริงว่ะหมีดำมันตายเพราะว่านี้ทุกคนมันตายเพราะการโจมตีจากฐานจริงๆว่ะเมื่อกี้ผมใช้การโจมตีจากฐานยิงหมีดำสรุปตายจริงครับต้องรีบเรียกไททันกลับคืนมาเพราะว่าในทีมผมตอนนี้คนที่ทำ damage ได้เยอะสุดคือไททันนะครับแต่แมวรับเท้านี่ก็ยังใช้อยู่นี่ใช้อยู่เนี่ยค้ำทอโดดออกไปไททันมาเรียบร้อยผีเสื้อแตกไป1ตัว มีใครอีกปะมันหมดแล้วปะที่เราต้องเจอคะแนนสูงขึ้นหมดแล้วนะครับตัวที่ต้องเจอผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยผ่านหมีดำสักทีอ่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ผ่านหมีดำได้เนี่ยโดยการใช้ฐานยิงน้องๆแนะนำมาขอบคุณมากพี่ก็ไปเล่นอัพฐานจนตันนะครับทุกคนแล้วก็เอาฐานมาไล่ยิงมันสรุปยิงตายจริงด้วยเออแจ๋ววะรู้งี้คือแบบไม่ต้องอัพอะไรเยอะเลยนะอัพฐานเยอะๆก็พอละเอาไว้กระทืบ <laughs> เฮ้ยอะไรวะมีหน้าด้วยเหรอเอาเรียบร้อยมีหน้าก็ล่วงได้เฮ้ยไหวไหมนะเอ๊ะแมวไททันผมตายปะรู้สึก จะใช่นะ ตีติดบ้าข้างตีติดป่าเถื่อนนะครับน้องๆบอกมันจะแรงมากพี่ผมภาวนาให้มันติดบ่อยๆครับไททันอ่ะเพราะว่าตีติดบ้าข้างคือมันต่อยไม่กี่ทีก็คือรู้เรื่องอะนะแรงครับมันแรงไม่ไหวหรอไม่ไหวหรอใช้งานเพิ่มไม่ได้แล้วเอาเรียบร้อยทุกคนเฮ้ยอะไรเนี่ย1 2 3 4 5 6 7อะอะไรวะเนี่ยกี่ล้านวะเนี่ย569ล้าน569ล้าน XP บ้าบอคอแตกเอาดีโม้ปะเนี่ย นึกว่าได้จริงอ้าวไหน XP ผมไม่เห็นได้เลย 300,000 เท่าเดิมเท่าเดิมอ่ะก็ลดเท่าเดิมอ่ะไม่ใช่หรอเอาไม่ได้เหรอโหอุตส่าห์อ๋อ สะสมไว้ก่อนแล้วก็ถึงเวลาก็เนี่ยเหรอมารับไปอย่างงี้ปะงงมากครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจ้านี่